หมูรหัสยังไงจังหวะนี้วับนี่ไงเรียบร้อย <laughs> อ้าวเรียบร้อยดิไวเลต เรียบร้อยตายไป เอาวันนี้ตายเนี่ย เรียบร้อยตายซะ นี่ไง รอดไหมล่ะรอดไหมล่ะ เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมไม่ทัน ฮึบฮึบ ฮึบนี่ไง ตีไปนี่ไงโอ้โหคี3,500สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับเรามาเล่น Nakroth กันนั่นเองนะครับวันนี้เรามากับ กด3มานั่นเองนะครับกับคิกซี่แล้วก็แรดนั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้เราเจอเป็นอะไรบ้างมูราใช่ไหมไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับเพราะว่าสอบเหลืออีกอาทิตย์หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลงคลิปรัวๆกันแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงรออีกนิดนึงไม่ลงคลิปนานมากประมาณ10กว่าวันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม 170,000 คนและมี ID RoV ให้เลือกมากมายเริ่มต้นตั้งแต่30 บาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ID เท่านั้นแถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้นไปลุย ไม่ได้เล่น Nakroth นานแล้ว ต้องกลับมาเล่นบ่อยๆเลยชิมิ เราจะออกเป็นสายขวานนะฮะกัน burst กัน burst
次元モンスターと
จริงๆสายดาบมันก็ดีนะ
次元の力の源は同じなの。
แต่ว่ามันบางไปนิดนึง
まだわからないのか。
สไลด์ที่27มารองเท้าเกราะไว้กัน burst ก็ Nakroth ถ้าอยากให้แบบโหดนะครับก็แนะนำให้เอา skill หนึ่งเอาแบบปุ่มเลื่อน skill อะเลื่อนขึ้นไปข้างบนนิดนึงเฮ้ยแต่แดงโดนแดงโดน เอามาหน่อย คือเลื่อนออกมานิดนึงนะฮะเลื่อน ให้ skill หนึ่งมันลากสุดอะแค่นั้นพอแล้วแรกๆอาจจะไม่ชินแต่หลังๆอะชินมากตอนนี้ผมใช้อย่างนี้อยู่ชินมาก ไปรุยครับรุย
これから
อมไม่อมไม่โดนอมไม่ถือ มูลาดลองงัดเงาฮะ อึ๊บ โอ้ยมันรอด แล้วใครเข้ามาแถวนี้ ปาดไม่ถึงว่ะ flicker ไปแล้ว
行け、アレス。
โอเค
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ลุยกันต่อครับลุยกันต่อ มาต่อไป ไวโอเลตโอ้ย ใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมจะเล่น Nakroth ไปเรื่อยๆติดเม็ดม่วงน่าจะแบบง่ายๆนะฮะเม็ดม่วงชิวๆตอนนี้แต้มก็ประมาณ 3,000 แล้วชิวๆมาก
次元モンスター。
แต้มสักประมาณ 5-6 พันก็น่าจะติดเม็ดม่วงนะ
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ซีซั่นนี้ อย่าเล่นไปเรื่อยๆไม่เล่นนาคอสนานเลยผมอาจจะลงคลิป
まだわからない。
Nakroth เยอะนะฮะเพราะว่าจะกลับมาเล่น Nakroth กันแล้ว มูราด โดนฆ่าเอ้ยแต่เป็นแรดออฟเลนนี่หว่าผมลืมดู
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられない。
แรดออฟเรนนะฮะแรดออฟเรน
俺の力にふさわしい。
เอ้ยสไลด์ไม่ถูก โอเค
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
ได้ฟ้าแล้วต่อไปเอาลองกิโนะฮะ
そもそも無理な話だ。行け、アレス。
มีไฟหรือเปล่ามีไฟหรือเปล่า
これから、このエリアは俺が引き継ぐ。よし。
โอเค เหมือนเกมจะเงียบๆนะ มันบอกยังไงตึบตับตึบตับตึบตับตายไหมตายไหม ผมต้องรีบไปช่วย
次元モンスターと
วับขู่ด้วยวับขู่ด้วย
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ผมต้องรีบไปช่วยจังหวะนี้ฟรืบเอ้ยเอ้ย
まだわからない。
ปาดปั๊บ
余裕だ。
เรียบร้อยตายไปริงเขาหิวนะนี่เอ้ยหลบเหรอ นี่ มันรอดวะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันได้มีแค่สแลชได้จนได้ ไม่งั้นได้ฆ่าแล้ว
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ได้ไหมด้านล่างน่าจะได้นะเอ้ยไม่ได้เหรอนิดเดียววลิตมาลิงมาข้างล่างระวังเด้อ ผมว่าต้องไปฆ่ามูราดวะดักเงาเลยดีกว่า
行け、アレス。
อ้าวกลับมาทำเอ้ย ตลกอย่างนั้นเหรอนี่ไงตายซะ <laughs> จะไปรอดเหรอโดนดักขนาดนี้
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
วันนี้เราจะมาปั๊มมูราดกันนะฮะลิงมา นี่ไงไม่ให้หรอก ยังไงตายไหมไวเลตไม่ตายวะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ไดเมนชั่นสแลชเลยเหรอนี่ไง ลิงกันติไปแล้วนะ เราจะไปจุกริง <laughs> หยอกหยอกอยู่สองคน
行け、アレス。
เข้ามาเหรอเข้ามาสิ มาดี เขาเรียกว่ายื้อฮะยื้อไม่ให้ไปเล่นนี่ผมยื้อได้สองคนเลยเนี่ย อุ้ย ฆ่าได้ไหมเอ้ยไม่ได้ ขาป้อมปะล่ะ เรียบร้อย <laughs> ตายอีกแล้วตัวแก้ทาง น่าจะไม่รอดแล้วแหละ วันนี้เราจะเอามูราด10 ตัวนะมูราด
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
เราจะฆ่ามูราด10 ตัวให้มันหัวร้อนเล่นๆ
力がみなぎってくるのを感じる。
มีใครมาเคลียร์บนไหม เฮ้ยไวเลตโอ้โหจบแล้วผมออกก่อน
弱者が次元の力をコントロールする。アレス、みんなやっちまえ。
นี่ไง โอ้โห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 แรงอยู่นะ เอา ลิงมาทำหยังโอ้โหไถสวย เรียบร้อยตาย
あれ。
ไถ3เรียบร้อย
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
อยากได้ป้อมกลางอ่ะ ฮึบโอ้ไม่ทันกลับก่อน โอ้ยไม่ได้
俺の力にふさわしい。
เราโอมิอาร์มครับผม
力がみなぎってくるのを感じる。
ได้ไหมได้ไหมเอาไม่ได้เหรอ เอาโดนแวนอันติเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันยังไงมันไม่ตีไม่ถึงอะ
次元モンスターと
มันยังไงมันยังไงนี่ไง
余裕だ。
หลบหลีกดีเหลือเกิน ลิงเข้าหลังเด้อซีฟเด้อ โอ้ยโดดติด หมูรหัสยังไงจังหวะนี้วับนี่ไงเรียบร้อย <laughs> เขาเรียกว่าดักฆ่ามูราด
行け、アレス。これこそ俺の力にふさわしい。行け。
อ้าวเรียบร้อยดิไวเลต เรียบร้อยตายไป
俺を倒したい。
ฮึบ
まだまだだ。
ลิงไม่ เฮ้ยไม่ตายอุ้ยอุ้ยนี่เรานี่จะตาย
行け、アレス。
ค่อยๆจอแจ๊ก่อน ค่อยๆจอแจ๊ฮึบเฮ้ยเดี๋ยว ค่อยๆจอแจ๊ โอ้โหมันแรงนะเนี่ย ตายซะ แรงอะไรกันนี่
行け、アレス。アレス、行くぞ。
ไม่ได้เดี๋ยวมูราดมันมานัว
行くぞ。
นี่ไงเรียบร้อยโดนไปอีก <laughs> ฆ่าแต่มูราดจังหวะนี้
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理だ。
มูราดเท่าไหร่ 06 <laughs> โดนไปมูราด06ฮะ ต้องเอา0-10ฮะอีก4ตัว ยังไงโอ้โหซิปพาไดเลยวะ ซิปคือเล่นดีจ้า
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
力がみなぎって
โอเค ได้ละ นี่ไงจอแจ๊กับมูราดไป
行け、
เอามันนี้ตายเนี่ย
アレス。みんなやっちまえ。
เรียบร้อยตายซะ
すべてを凌駕して、俺の圧倒的な力。これこそ俺の力にふさわしい。
มูราดเกิดมาแล้วว่ะ พร้อมใส่นัวครับเพื่อน พร้อมใส่นัวพร้อมใส่นัวมา
あの女二人、こんな数の次元モンスターも片付けられない。
นี่ไงเอ้า เยอะนะเยอะ เฮ้ยอันนี้เยอะไปแล้ว
余裕だ。
อ้าวไวเลตตาย ตอนนี้แรดดักยับเลยแรดดักยับเลย ตายเนี่ยมูราดตายเนี่ย
アレス、
ตายเนี่ย
みんなやっちまえ。
ตายเนี่ย ตายเนี่ยเรียบร้อยตายเนี่ยเราเนี่ยตายเนี่ยป้อมยิงอ้าว
俺を
มาแล้วครับเกิดมาแล้วครับเดี๋ยวอีกนิดหนึ่งจะได้เกาะเกิด
次元の力を全て俺が受ける。
มูราดตายอะไรตายแปดมูราดตายแปด นี่ไง รอดไหมล่ะรอดไหมล่ะ มาอย่างเร็วครับผมมาอย่างเร็ว
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
นี่ไงอุ๊ย สวนแม่งเลยปับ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 
余裕だ。
ไม่ได้ยิงสวนเลยเหรอ เฮ้ยลิง เฮ้ยเพื่อนเอาฟิกเกอร์ด้วยนี่ไงตายลิง โดนแวนเอา เออเยี่ยม
行け、アレス。力がみなぎってくるのを感じる。
นี่ไงเอา
みんなやっちまえ。
เดี๋ยวเอา10ตัวเอา10ตัวตอนนี้08แล้วต้อง0 10 0 10
行け、アレス。余裕だ。
โอเคได้ dark แล้ว
俺の力にふさわしい。
นี่แลนไปโซโล่ลิงว่ะ
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ผมรอมูลามันออกมาฮะเราจะนัวมันอีก
まだわからない。
นี่ไงมันออกแล้ว ฮึบฮึบ นี่ไง ให้รอดเหรอไม่ให้รอดสวย นี่ไง
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられない。
ไวโอเลตว่ะ ป๊อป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 มันมีเกิดอ่ะมีเกิดเฉยอุ้ยมันอันตีไปแล้ว เพื่อนโยนอันนี้โยนจริง อันนี้โยนจริง ไปละอันนี้โยน
アレス、行くぞ。
นี่ต้องฆ่าไวโอเลตละเฮ้ยแต่ว่ามูราดยังเหลืออีกตัวนึงอ่ะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて
อยากฆ่ามัน
そもそも無理な話だ。行け、アレス。
มาครับดาบคลิ เฮ้ยเอาดิโอ้โหเรียบร้อยสวย
力がみなぎって
สวยเฮ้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 ย ผมไม่ทัน
行け、アレス。
ฮึบฮึบ ฮึบนี่ไง
アレス、みんなやっちまえ。
ตีไปนี่ไงโอ้โหคี3,500ไวเลต เฮ้ย เอ้ยอาดูอิน โออาดูอิน ไปไกลเกินสู้ไม่ไหว skill ไม่ออก
このエリアにある次元の力は
โอ เคมาแล้วครับผม
全て俺がいただく。
เมื่อกี้ไวเลตยิงแรงไปนะ ยิงแรงไปนะไวเลต ไม่ได้เลยคนคนนี้
行け、アレス。
เรามันแหลมฮะมันแหลมผมเอาเลยเฮ้ยนี่ไง นี่
余裕だ。
flicker flicker ทำไม flicker ทำไม flicker คิดว่ารอดเหรออย่างนั้นเหรอ เฮ้ยมันเจ็บวะเนี่ย
アレス、みんなやっちまえ。
เรียบร้อยมันเจ็บเด้อ โอ้ยเลดโอ้ยติดเคียว เอาคองได้ปะโอ้มันไวเลดมันยิงแรงจังอะ ดีนะเมื่อกี้มีเคียวไม่งั้นตุยละ มูลา 0-10 แล้วท่านผู้ชม
次元モンスターと俺たちの次元は同じなんだ。なぜわからない。余裕だ。
โอเคได้อยู่
俺の
เมื่อกี้คองก็ยกสวัสดเสียวเลย
アレス、行くぞ。あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられない。
เฮ้ย skill bug
よし。
สกริว น่าจะจบแล้วนะอย่างนี้เดี๋ยวผมจะรอสู้กับลิงลิงมันจะมาเคลียร์บน นั่นไงมันมาละ มันมาแล้วนี่ไง
アレス、みんなやっちまえ。
ตีเรียบร้อย ตีลมคมกริบนี่ไงไม่ต้องไปสลับคงสลับของสลับอะไรสลับทำไม จะออกแข็งแล้วกดแข็งไงแต่ว่ากดไม่ทันไง เออ เคลียร์ก่อนนะ วีไวเลต
余裕だ。
ไปไหนติดเคียวได้เหรอนี่ ตีบ้านแล้วกันเรียบร้อย อะไรกันเนี่ย13 14 ดาวแล้วครับผมเดี๋ยวเก็บขึ้นซูพีก่อนอีกประมาณ ไม่กี่ดาวก็จะซูพีมแล้วนะฮะไม่กี่ดาวหรอกนี่เพิ่งขั้นต้น โอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกริ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะบุหลา 0-10 นะฮะเจอกันที่ไหนพี่ก็บ๊ายบาย